บิดคันเร่งเลย บี เจ พี สวัสดีครับรีวิวขายของรถกันดีกว่านะครับวันนี้มาอีกหนึ่งคันแล้วครับนะครับเจ้าตัวล้อไซส์ยี่สิบนิ้วพับได้นะครับบอกเลยว่าสีขาวเดิมญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นตัวถังอลูมิเนียมนะครับ อ่ามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ เป็นรถพับอลูมิเนียมนะ นะครับด้านหน้าก็จะเป็นรุ่น V-Brake นะครับแล้วก็เป็นล้ออลูมิเนียมไซส์ยี่สิบนิ้วนะครับตัวถังก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผมยี่สิบนิ้วเหมือนกันนะครับ อ่าให้ดูกันก่อนนะกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีเกียร์นะครับเป็นเกียร์ดุมออโต้เลยนะครับก็คือปรับ ปรับเองตาม ตามน้ำหนักของคนปั่นเลยนะครับตัวเจ้าตัวนี้มาเดี๋ยวเบื้องต้นมาพับมันให้ดูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นรถที่พับได้นะหนึ่งพับคอนะครับแล้วก็คอเนี่ยสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้เลยยืดหดยืดหดอย่างนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะอันนี้ยืดหดคอนะครับ step ที่หนึ่ง step ที่สองนะครับ พับคอ พับอันนี้คือในมุมที่พับคอนะครับลูกค้า พับคอเสร็จปุ๊บต่อมาพับตัวถังบ้าง กระดกเท่านี้เองเตะ ไปเลยขึ้นรถได้เลยนะครับตัวนี้ อ่าขึ้นรถได้นะครับ อ่าเดี๋ยวพับกลับกันบ้าง ง่ายนิดเดียวเอง เท่านี้เองส่วนเรื่องของคอนะครับก็เราก็มาสามารถเซตตามสรีระได้เลยนะครับโดยที่ปรับหมุนเจ้าตัวนี้นะครับ ง่ายนิดเดียวเองจะเอาสูงเอาต่ำได้หมดเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาแจ้งกันก่อนแล้วกันเป็นสีขาวเดิมญี่ปุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับไม่มีเกียร์ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับไฟหน้าแถมเดี๋ยวติดตั้งเพิ่มให้นะครับเป็นตัว แอล อี ดี แล้วกันเบื้องต้นเราก็มาลองเช็คระบบกันก่อน เตะขาตั้งก่อนนะครับหนึ่ง ปั่นจักรยานธรรมดาอ่ะปั่นจักรยานธรรมดาก่อน นี่นี่คือปั่นธรรมดานะครับไม่หนักนะครับบอกเลยว่าไม่หนักนะครับอันนี้คือปั่นจักรยานธรรมดา สองปั่นระบบไฟฟ้าเปิดสวิตช์กุญแจปั่นระบบไฟฟ้า นี่วิ่งแล้วนะครับแต่นิดเดียว อ่ะเดี๋ยวให้ดู แต่นิดเดียวนะรอบหนึ่ง วิ่งแล้ว ยิ่งยิ่งปั่นเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งหมุนนะครับ ระบบไฟฟ้าก็ทำงานมากเท่านั้นนะครับอ่ะถ้าเราไม่ปั่นระบบไฟฟ้านะ บิดคันเร่งเลย อ่านะครับแจ้งราคากันก่อนแล้วกันนะครับยี่สิบสี่โวลต์ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท สามสิบหกโวลต์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทแต่ถ้าอยากได้สี่สิบแปดโวลต์จัดได้นะครับคันนี้ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทเน้นย้ำนะว่ามอเตอร์ญี่ปุ่นเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะครับผมแต่ทำระบบไฟใหม่นะครับอยากได้แรงๆยี่สิบนิ้วสี่สิบแปดโวลต์จัดเลยครับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทครับเอาละครับวันนี้ผมรีวิวสินค้าเพียงนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ